ลูกของล่ำซำนี่แหละจ้ะเบิ่งแน่พี่น้อง ได้ง่ายง่ายมื้อคืนนี่กำลังสิได้นี่เป็นลูกของเพชรน้ำโขงเด้อพี่น้อง ซอย FC คอมเมนต์มาและตั้งชื่อให้แม่แน่ให้มีคำนำหนาว่าเพชรเด้อ สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่สิพามาเบิ่งควายแม่เด้อที่มันคลอดลูกเมื่อคืนนี่จ้าก่อนแม่สิพาไปเบิ่งมื้อนี้แม่ขอแนะนำตัวก่อนหลายๆคลิปมานี่บ่ได้แนะนำตัวเลยลางคนเพิ่นก็ถามมาว่าแม่อยู่บ้านใดอยู่อำเภอใดอยู่จังหวัดใดเบอร์โทรก็บ่มีอยากเข้าไปเบิ่งก็บ่ได้เข้ามาเพราะว่าแม่นี่อยู่อำเภอเซกาเด้อจ้าที่ตั้งของหม่องฟาร์มของแม่อยู่ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬชื่อฟาร์มหันโชคปัญญาฟาร์มเด้อจ้าถ้าแม่นผู้ใดกายทางมาทางเซกาบึงโขงหลงนี่ก่อนสิฮอดบึงโขงหลงก็ฮอดเซกาก่อนเด้อจ้าเบอร์โทรนั่น0819679224เด้อ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งควายที่มันได้ลูกเมื่อคืนนี่จ้าตัวนี้แหละที่ได้ลูกเมื่อคืนนี่ชื่อแม่นี่มันสิชื่อว่าแม่หงหยกอายุของเพิ่นนั่นสิอยู่7 ปีเด้อจ้ะความสูงของเพิ่นนั่นสิอยู่150บวกนี่ล่ะความสูงของควายตัวนี้สำหรับสายพันธุ์ของเพิ่นนั่นพ่อเพิ่นนั่นสิเป็นสายอุทัยแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นเป็นสายเพชรอุดรลูกเพิ่นหันได้ตัวนี้เป็นตัวที่4แล้วลูกตัวนี้หันแม่ซื้อนำเพิ่นมานั่นเพิ่นสิผสมมาละเด้อแม่ไปเอามาน่ะเพิ่นผสมติดแล้วตัวทองว่าติดแล้ว2 เดือนเพิ่นผสมกับเจ้าล่ำซำเจ้าล่ำซำนั่นเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเด้อจ้ะเจ้าล่ำซำนั่นสิเป็นสายเพิ่มโชคซีพีเด้อจ้ะสำหรับลูกเพิ่นนี่เด้ลูกเพิ่นนั่นออกคลอดมื้อคืนนี่ประมาณตีหนึ่งพี่น้องนี่เด้ประมาณตีหนึ่งอันนี้เด้อลูกของล่ำซำนี่แหละจ้ะเบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้มันเป็นเพศผู้เด้อจ้ะเป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ได้มื้อคืนนี่ ชื่อแม่ตั้งชื่อให้เพิ่นนั่นชื่อว่าเจ้าพญา แม่เพิ่นนั่นชื่อว่าแม่หงหยก ลูกชื่อเจ้าพญาพ่อเพิ่นนั่นชื่อล่ำซำ นี่นะจ้ะเบิ่งแน่พี่น้อง สีเพิ่นนั่นเบิ่ง สีเพิ่นทั้งข้างๆนี่สิเป็นสีทองแต่ว่าข้างกลางๆนี่นี่เด้กลางๆนี่มันสิเป็นสีดำ แต่ว่าขาเพิ่นนี่มันสิเป็นสีขาว นี่เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งจอม นี่เด้จอม เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง หน้าเพิ่นก็งามงามเด้ เบิ่งขาบัดนี้ เบิ่งแน่ ขาเพิ่นได้ง่ายง่ายมื้อคืนนี่ บ่เห็นเด้อพี่น้องจนว่า พ่อใหญ่แอ่ลุกขึ้นมาเบิ่งในกล่องว่า เอาควายคือได้ลูกแล้วเล่าแลนออกมาหั่นมันย่างอยู่ทางนอกพุ่น ได้ก็ได้ง่าย บ่ได้ยาก นี่นะจ้ะ หางกับเบิ่งหางเพิ่นก็บ่ได้ดอกบ่ได้มีขาวบ่ได้มีหยังเลยหางเพิ่นหั่นงามคักเบิ่งแน่ สิใหญ่อยู่ดอกพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นก็ ตัวใหญ่แม่ลูกก็ใหญ่คอก็ใหญ่ สำหรับท้องของแม่หงยกท้องต่อไปตัวที่5นี่เด้อพี่น้องแม่ก็สิผสมกับเจ้าเพชรน้ำโขงหั่นล่ะตัวอยู่ในฟาร์มแม่นี่ล่ะ แม่สิได้เบิ่งว่า โครงสร้างของมันแตกต่างกันแบบใดว่าเฮาสิสมควรสิใส่กับพ่อพันธุ์ใดมันสิใหญ่ต่างกันแบบใดมันสิมีหม่องใดด้อยหม่องใดดีต่างกันแบบใดนะจ้าแม่สิเบิ่งใส่กันผสมกับควายอยู่ฟาร์มเฮานี่ล่ะจ้าเดี๋ยวอีกเดือน2เดือนแม่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆสำหรับเจ้าพญาน้อยๆนี่ว่ามันสิงามส่ำใดละคอยมาเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องติดตามกันมาเบิ่งเรื่อยๆเด้อ จ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อนึงเด้อมื้อนี้แม่พ่อยเจ็บท้องลูกแต่เช้าพุ่นจ้านี่เด้กำลังสิออกมาแม่พ่อยนี่เป็นลูกของใหญ่ห่างหน้าเด้อพี่น้องแม่เอามานี่มาผสมกับเพชรน้ำโขงที่อยู่ในฟาร์มแม่นี่ล่ะเจ้าเพชรน้ำโขงนี่ล่ะ กำลังสิได้นี่เป็นลูกของเพชรน้ำโขงเด้อพี่น้อง นี่ย่างไปย่างมาอยู่เจ็บท้องอยากได้คัก เด้อจ้าพี่น้อง น้ำพลอยกำลังนอนลงหั่นเด้ นอนลงกำลังสิได้แล้วล่ะคือ เพิ่นกำลังเบ่งอยู่หั่น ออกมางามๆให้แม่แน่เด้อลูกเด้อได้ตัวแม่ให้แม่แน่เด้อ ออกง่ายๆเด้ออีหล่ะ ได้เลยเด้อพี่น้องนี่เด้ โอ้ยเป็นตัวผู้พี่น้องเอ้ยลูกของพ่อเจ้าเพชรน้ำโขงซะก็ออกเดี๋ยวนี้ พญาแอกำลังแกะเล็บเพิ่นอยู่ หั่นเด้โอ้ยขาพี่น้องเบิ่งแม่ ป๊าดโธ่คือหมานแต่ตัวผู้แท้น้อบัดนี้เนาะ หั่นเด้ เบิ่งพี่น้องจักหน่อยเพิ่นสิกะยืนได้แล้วนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังตกออก ใหม่ๆอยู่ ยังบ่ทันได้ชื่อเด้อพี่น้อง จักสิตั้งชื่อว่าจังใดลูกพ่อเพชรน้ำโขงนี่ ควายน้อยตัวนี้แม่ยังบ่ทันได้มีชื่อเด้อพี่น้อง ซอย FC คอมเมนต์มาและตั้งชื่อให้แม่แน่ให้มีคำนำหน้าว่าเพชรเด้อเพราะว่ามันเป็นลูกของเจ้าเพชรน้ำโขง โอ้ยหน้าโหนกๆเนาะลูกพ่อเพชรนี่เนาะ เดี๋ยวแม่เซ็ตเมือกเพิ่นออกก่อน พ่อแอเจเล็บเพิ่นให้เพิ่นได้ย่างไว้แข็งไว้ <laughs> อุ้ยขายาวค่ะ นี่พี่น้องแม่เพิ่นนี่แม่เอามาตั้งแต่ไอ้เตาง่อยเด้อน้ำเสียโสพิน เพิ่นเป็นลูกของยายห่างหน้าเด้อนี่แม่เพิ่นนี่ เพิ่นมาสมน้ำแม่เป็นเจ้าเพชรน้ำโขงอันนี้นี่แหละลูกเพชรน้ำโขงแหละ มันได้ตัวผู้อีกว่ามันสิได้ตัวแม่ให้ซื่นส้มแน่ <laughs> ตัวผู้ตัวแม่ก็แพงคือเก่าแหละเนาะลูก ไอ้สิเป็นบ่าว แข่งกับไอ้เพชรกาเลยบัด กับไอ้มีตังเลยบัด เป็นจังใดน้อพี่น้องคลิปนี่ถืกใจบ่น้อถ้าถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แน่เด้อแม่สิได้พาไปเลาะเบิ่งคลิปต่อๆไปนะจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า